สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2567 สาวไทยมีแข่งค่ะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์สังกัดทีม IBK Altos จะแข่งกันกับทีม Red Spark ของเมกาวตีนะคะ ซึ่งคราวนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญมากๆเลย เพราะว่าจะต้องตัดสินกันให้ได้ว่าใครจะขึ้นไปอยู่อันดับ 4 หรือว่า IBK จะหล่นมาอยู่ที่อันดับ 5 เหมือนเดิมณเวลานี้เลยนะคะทุกคนทีม IBK Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดอยู่ที่อันดับ 5 ของตารางค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย IBK ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 4 ได้แล้ว แต่ว่าโดน Red Spark ของเมกาวตีเนี่ยแซงขึ้นไปอยู่อันดับ 4 แทนทำให้ทีมของชมพู่หล่นมาอยู่ที่อันดับที่ 5 นั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทั้ง 2 ทีมนี้จะต้องพยายามแข่งขันกัน เพื่อให้ทีมของตัวเองได้ก้าวขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 4 ให้ได้ เพราะทีมที่ติดอันดับ 1 ใน 4 ของตารางก็จะมีโอกาสเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟนั่นเองค่ะทุกคน จากในช่วงที่ผ่านมานะคะที่เขาหยุดยาวประมาณ 10 วัน ให้นักกีฬาได้ผ่อนคลาย ให้นักกีฬาได้พักในช่วงออลสตาร์นะ ก็มีความผ่อนคลายเราจะเห็นบรรยากาศความสนุกสนานของนักกีฬาแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะรวมไปถึงเพียวซึงจูที่แต่งตัวเลียนแบบพรพรรณชเวจองมินที่ทำทรงผมเลียนแบบชมพู่พรพรรณเกิดปราดแล้วก็การเล่นร่วมกันระหว่างคิมยอนคยองชมพู่พรพรรณเกิดปราดและก็เมกาวตีนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่นักกีฬาได้ผ่อนคลาย ได้คลายเครียดกันมาอย่างเต็มที่นะคะ ตอนนี้ก้าวเข้าสู่เลขที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเหลืออีก 2 เลขนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ มีทั้งหมด 6 เลขจบไปแล้ว 4 เลข จบช่วง 4 เลขเนี่ยนะคะ IBK Altos หล่นมาอยู่ในอันดับที่ 5 แล้วเพิ่งหล่นมาในช่วงเลขที่ 4 นี้เองค่ะทุกคน คราวนี้เนี่ยชมพู่พรพรรณเกิดปราดจะต้องแก้สถานการณ์ของทีมให้ได้ จะต้องพยายามพาทีมขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 4 ให้ได้นะคะ ซึ่งมีเวลาเหลืออีกเพียงแค่ 2 เลขเท่านั้น ทางจองกวนจังเรสปาร์คเองเขาก็จ้องที่จะอยู่ในอันดับที่ 4 ให้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในรอบเพลย์ออฟนั่นเองค่ะนัดล่าสุดนะคะ ทางจองกวนจังเรสปาร์คสามารถเอาชนะ IBK Altos ได้ 3-0 เซตค่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้นหลายๆคนก็แสดงความงุนงงกันเลยนะคะ เขามองว่าฟอร์มของ IBK เนี่ยน่าจะไม่ควรแพ้ 3 เซตรวดแบบนี้ น่าจะต้องได้มาสัก 1 หรือ 2 เซตนะคะ อย่างน้อยถ้าแพ้เนี่ยก็ควรที่จะสู้กันแบบให้มันดุเดือดกว่านี้ แต่อันนี้คือชนะขาดเลย แล้วฟอร์มการเล่นครั้งล่าสุดของเมกาวตีนั้นเธอตบโหดตบหนักตบแรงจริงๆค่ะ คนที่จะรับลูกตบของเมกาวตีนั้นก็แสนจะยากเหลือเกินนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องมาให้กำลังใจทางชมพู่พรพรรณเกิดปราดว่าทาง IBK Altos เนี่ยจะสามารถเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์คแล้วขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 4 ได้หรือไม่ เพราะตอนนี้ทั้ง 2 ทีมนะคะมีคะแนนอยู่ใกล้เคียงกันเท่ากันนะคะชนะอัตราการชนะอัตราการแพ้เหมือนกันเลยนะทุกคนใกล้เคียงกันมากอ่ะมันเป็นนัดสำคัญเลยนะของทาง IBK Altos แล้วก็จองกวนจังเรสปาร์คค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะที่เจอกันนะทาง Red Spark ก็เอาชนะ IBK Altos ได้ 3-0 เซตแล้วมันจะมีช่วงเลกที่ 3 ที่ทาง IBK Altos พลิกนรกค่ะทุกคนสามารถเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์คได้ 3-2 เซตคือใน 2 เซตแรกนั้นอ่ะ IBK แพ้แล้วนะพอเซตที่ 3 IBK ชนะเซตที่ 4 IBK ชนะและเซตที่ 5 IBK ก็ชนะค่ะโอ้โหมันเป็นนัดที่หลายๆคนเนี่ยบอกเลยนะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าพลิกนรกเลยนะคะทุกคนว่า IBK ฟื้นมาจากความตายได้อย่างไรค่ะก็อยากจะให้ทีม IBK นั้นมีแรงผลักดันแบบนั้นอีกนะคะแล้วก็มีสปิริตให้มากนะวันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวของต่ายเป็นห่วงเรื่องการรับบอลของลิเบโรนะคะตัวลิเบโรในทีม IBK Altos ยังมีปัญหาอยู่แต่แปลกเหมือนกันว่าทำไมดูจากสถิติแล้วเปอร์เซ็นต์การรับบอลของลิเบโรก็ถือว่าดีแต่พอเราดูจากการแข่งขันแล้วยังมองว่าเขารับไม่ดีอะค่ะทุกคนมันต้องปรับปรุงมันต้องแก้ไขอะวันนี้เป็นห่วงตัวลิเบโรของ IBK มากว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าถ้ารับบอลแรกดีเอาอยู่ในการรับเสิร์ฟนะคะโอ้โหบอกเลยว่าชมพู่จ่ายบอลให้หลากหลายแน่นอนบริทานี อเบอร์คอมบี้ฮวางมินคยองรอตบแน่นอนรวมไปถึงเพียวซึงจูรอที่จะทำแต้มให้อย่างแน่นอนและชเวจองมินนะคะซึ่งเป็นตัว MB Middle Block เนี่ยก็รอที่จะทำแต้มอย่างแน่นอนแต่ว่าการที่จะเอาชนะทีมจองกวนจังเรสปาร์คก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะนะไม่ว่าจะมีโจวาน่ามิลาน่านะคะรวมไปถึงเมกาวตีเธอค่อนข้างที่จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะว่าสไตล์การตบของเธอนั้นยากที่จะรับได้แล้วเธอหาช่องเก่งนะสำหรับเมกาวตีเธอแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีจริงๆค่ะวันนี้ก็ต้องมาให้กำลังใจชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะจากที่พักผ่อนกันมาเต้นร่วมกันถือว่าเป็นเพื่อนซีอีกคู่หนึ่งเลยนะสำหรับพรพรรณแล้วก็เมกาวตีเห็นคุยกันตลอดอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะแล้วก็มีจังหวะที่เต้นด้วยกันบ่อยๆนะในช่วง วอลเลย์บอลออลสตาร์ที่ผ่านมาแต่วันนี้ไม่มีแล้วนะคะฉากการเต้นแล้วก็ไม่มีแล้วในเรื่องของจะมาคุยอะไรแบบนั้นวันนี้ต้องดุเดือดวันนี้ต้องจริงจังค่ะ นะคะไม่มีการมาหยอกล้อกันแล้วนะเอาจริงอย่างเดียวเท่านั้นแล้วนะเลขที่5แล้วนะวันนี้ทีม IBK Altos จะสามารถกลับขึ้นไปอยู่ในอันดับ4ของตารางได้หรือไม่ จะสามารถล้างแค้น เรสปาร์คหรือว่าจองกวนจังเรสปาร์คได้หรือไม่ และทางเรสปาร์คเขาก็จะยอมให้ง่ายๆหรือเปล่าเราก็ต้องมารอชมรอลุ้นกัน เพราะว่าแต่ละทีมอย่างที่บอกไปก็มีแต่คนอยากจะเข้าไปในอันดับ 1-4 ทั้งนั้น จะได้เข้าไปร่วมในรอบเพลย์ออฟนะคะ วันนี้ก็ต้องลุ้นกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ อยากเห็นสไตล์การจ่ายบอลของชมพู่พรพรรณเกิดปราดว่าจะสามารถหลบบล็อกได้อย่างตามที่เขาแซวหรือเปล่านะคะ ในช่วงออลสตาร์เนี่ยจะมีจังหวะที่เขาแซวกันด้วยนะว่าชมพู่พรพรรณเนี่ยเซตจ่ายบอลเนี่ยหลบบล็อกเก่งนะคะเขาก็เลยเอาตัวบล็อกมาเรียงตัวกันเลย 7-8 คนนะคะถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักจริงๆนะคะเขาก็หยอกล้อกันเนาะเอาละค่ะทุกคนวันนี้ 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะห้ามพลาดนะพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ IBK Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดจะเจอกันกับจองกวนจังเรสปาร์คของเมกาวตีใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็ลองคอมเมนต์ลองคาดเดาสถานการณ์ของการแข่งขันในวันนี้ได้นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้และถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจเชียร์ IBK Altos เชียร์ชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะตอนนี้ไม่ห่วงและน้องสองวิภาวีสีทองยังไงก็ขึ้นอันดับ1ของตารางอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะให้ IBK Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยได้เล่นในรอบเพลย์ออฟก็ขอเชียร์ชมพู่อย่างเต็มที่เลยนะเชียร์ออกหน้าเลยนะตอนนี้เพราะว่าน้องสองวิภาวีไม่มีอะไรน่าห่วงทีมแข็งแกร่งแบบนั้นนะคะ และสำหรับช่องทางการรับชมนะคะทุกคนก็เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าบูซิมนะ BUSIM จะเจอนะคะแล้วก็บางทีเขาไม่ได้เขียนชื่อคลิปนะเขาก็เขียนเป็น Woman กับ Man เลยนะคะก็ให้เลือก Woman คือทีมหญิงนั่นเองค่ะเข้าไปรับชมให้กำลังใจชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้ 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะทุกคนเจอกันในช่วงถ่ายทอดสดค่ะสวัสดีค่ะ